อ่ะทีนี้เรามาดู การทำอันต่อไปเนาะเมื่อกี้เพิ่มได้สองละใช่ไหม ทีนี้ถ้าเกิดเราอยาก ไปเฉลยแล้วใช่ไหมเฉลยพ่อแม่สวย เออพ่อพ่อแม่สวยใช่ไหมเมื่อกี้อ้าวเราโชว์คะแนนเอาเราเราใส่เขาว่าโชว์คะแนนไปด้วยเดี๋ยวเราจะงง อืม โชว์ คะแนน ปั๊บปั๊บปั๊บอ่ะให้มันอยู่ตรงนี้แล้วกัน อ่ะอย่างนี้เลยเออหมดเรื่องโชว์คะแนน โอเคถูกไปที่ถูกก่อนนะเราจะเช็คก่อน คุณได้คะแนนเท่านี้โอเคโชว์คะแนนเท่านี้เนาะ อ่าโอเค เอาละทีนี้เรามาดูข้อหนึ่งใหม่ เมื่อกี้เราเซตว่ายังไงบ้างเราดูอ้าวคนไทยสวยอ้าวข้อนี้ปั๊บ ตอบ ตอบหล่อ ตอบหล่ออ้าวตอบหล่อนี่ผิดใช่ไหมแล้วก็ใส่ผิดเราทำไม่ยังเอาผิดแล้วยังไม่ทำทีอ้าวผิด อ่าเดี๋ยวพิมพ์นี้ อ่าบล็อก ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ ปึ๊บ แล้วก็ผิด อ้าวผิดไม่ได้ ผิด โอเคข้อไหนคือผิดเนาะ ผิดคืออะไร ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่อยากให้มีการหักคะแนนเกิดขึ้นแล้วก็ผิดแล้วก็ว่าคุณทำผิดค่ะแล้วก็ใส่เทคลงไปใช่ไหม คุณทำผิด คุณทำผิดเรา ทีนี้เดี๋ยวมันก็จะโชว์คุณทำผิด ใช่ไหม เราก็ใส่ คุณทำผิดเฉยๆเท่านั้นเองเออ ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากให้มัน อ่ะทีนี้ผิดหักหักหนึ่งคะแนนแล้วกันอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดู ผิด ผิดลบหนึ่ง ลบหนึ่ง ลบหนึ่งนะผิดลบหนึ่งโอเค พอผิดลบหนึ่งปั๊บเราก็มาดึงที่ตรงนี้เลยบวก แล้วก็ไปที่ ตรงนี้ เนาะมันมีสกอร์อยู่แล้ว ไม่ได้เราก็พิมพ์ S อ่าได้ยังอ่ามาแล้วทีนี้เราก็พิมพ์อ่าไปตรง ที่บอใบไม้ดอกจันอ่าอาปีกาตรงนี้แล้วก็พิมพ์ตัว S C R O ให้เหมือนกับให้เหมือนกับตัวนี้นะตัวข้างหน้านี้มันคือตัวแปรนี้แล้วให้ตัวแปรเนี้ยแล้วก็ปิดด้วยวงเอ่อปีกาสองตัว แล้วก็กดเครื่องหมายลบ ลบหนึ่งเอ่อ ผิดลบหนึ่ง โอเคทีนี้เราก็ใส่ข้อความไป ผิด ถูก หัก หนึ่ง คะแนน อ่านี่คือข้อความทีนี้เราต้องการให้มันโชว์คะแนนขึ้นมาเราก็เอาใส่เยาะเย้ยไปก็ได้ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าโอเค ทีนี้เราต้องการให้เขาปรับเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ใส่ดอกจันเอ้ยใส่ ไอ้เนี่ย เนี่ยเนี่ยใส่เครื่องหมายปีกาเออแล้วก็มันจะขึ้นเลยว่าเป็นเนี่ยเป็นแท็กตัวเนี้ยเออให้มันโชว์ อืมทีนี้มันจะโชว์คะแนนที่หักออกมาเนาะ อ่ะทีนี้เรามาดูเมื่อกี้ข้อไหนวะข้อสองใช่ไหม โอ้ยอืดเลยอ่าดูข้อหนึ่งก่อนแล้วกัน อ่าแล้วก็มันช้าเราก็เร่งมันหน่อย เอาละข้อหนึ่งเมื่อกี้เรามาดูละ คนไทยสวยไหมนี่คือคำถามแล้วก็มาที่ Quick Replay เนาะ สวยอ่าตรงนี้ก็ตอบถูกได้นี่นี่เฉลยแล้วก็ไปตอบข้อสองทีนี้ถ้าเกิดตอบว่าหล่อ ตอบว่าหล่อ หล่อปั๊บเราคลิกขวาตรงนี้ แล้วก็เรามา เออเรามาเลื่อนตรงนี้เลย แต่ว่าผิดเราต้องไปตามหลักเราต้องไปหาที่ผิดตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ต้องมันจะขึ้นโชว์ตรงนี้ให้มันจะเชื่อมมาให้หาคำว่าผิด ผิดผิดนี่ผิดธรรมดาเฉยๆมีอะไรผิด พอผิดเสร็จปั๊บเราไม่ต้องปิดก่อน ถ้าเกิดเราปิดมันก็จะปิดแล้วก็มันจะค้างเลยมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นถ้าเกิดเวลาเราเรา test พอเราปิดเสร็จปั๊บใช่ไหมแล้วก็คลิกขวาตรงนี้ เฮ้ยคลิกตรงนี้เลยก็ได้โอเคถ้าเกิดคลิกไม่ได้แต่ว่าคลิกแล้วไม่ไปคลิกคลิกระดับนะเราคลิกขวาโอเคผิด ผิดผิดใช่ไหม ผิดแล้วก็เราก็ให้มันโชว์คะแนนก็ได้อ่ะสั่งโชว์คะแนนนะโชว์คะแนน โชว์คะแนนแล้วก็ให้มัน แล้วก็ให้มันขึ้นว่าโชว์กลับไปทำใหม่ เออกลับไปทำใหม่ก็ที่เราเขียนเฉยๆแล้วไม่มีอะไรไงนี่ไงกลับไปทำใหม่ค่ะอ่าเดี๋ยวมันจะขึ้นอ่าเมื่อกี้ข้อข้อหนึ่งใช่ไหมกลับไปข้อหนึ่งก่อน ถ้าเกิดผิดใช่ไหม อ้าว อ่ะแล้วทำไมมันโอเคผิดไม่เป็นไร เอากดใหม่เอา เอ่อโชว์คะแนนเอาให้มันรู้ไปแล้วก็กลับไปทำใหม่อ่า พอกลับไปทำใหม่เสร็จปั๊บ ทีนี้เราต้องการให้มันกลับไปเอ่อทำข้อ กลับไปทำใหม่เมื่อกี้อยู่ในข้อหนึ่งใช่ไหม อยู่ในข้อหนึ่งแล้วนี่ดูตรงนี้ก็ได้ข้อสอบที่หนึ่งกลับไปทำใหม่ข้อหนึ่งเราก็ เอ่อ กดเลขหนึ่งตรงนี้ อืม เดี๋ยวมันก็จะวนลูปกลับมาคือพอเราเกิดใครมาคลิกข้อนี้มันจะขึ้นผิด แล้วก็มันเจอคะแนนแล้วก็มันจะขึ้นว่ากลับไปทำใหม่ค่ะเออแล้วก็มันจะขึ้นข้อหนึ่งใหม่เลย เออไม่ต้องเรื่องมากเนาะอย่างเช่นอ่ะเดี๋ยว test test ทดสอบตอบได้ไหม เอาไม่ได้อีกแล้ว ไปไม่ว่า ไม่ได้เราก็ อ๋อ ไปตรงนี้เลยก็ได้นะ ถ้ามันขึ้นอย่างนี้แล้ว แต่ถ้าเกิดมันไม่ขึ้นอย่างนี้ เราก็ไปตรงนี้ซะ แล้วก็ไป Messenger ถามธรรมดาเนาะ อืม อ่ะ มาตรงนี้ก่อน เอาเริ่มใหม่ คลิกมั่วไปก่อน เอาคลิกมือได้ เริ่มทำใหม่ ปิ้ง ตุ๊บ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  เราอาจจะบอกเด็กนักเรียนแล้วว่าถ้าเกิดมันขึ้นอะไรผิดปกติเนี่ย ห้ามพิมพ์ หรือว่าห้ามส่งหรือจะห้ามอะไรทุกอย่างเลยนะ เราต้องต้องบอกเด็กด้วย โอเค ข้อสอบข้อหนึ่งปั๊บมันจะลิงก์ไปอันอันอันชุดที่หนึ่ง สวยไหม ถ้าเกิดตอบสวยตัวเดี๋ยวเอาลองผิดก่อนผิดก่อน ผิดเนาะ ตอบนี่รอปุ๊บ อ่า ขึ้นแล้ว คุณทำผิด โชว์คะแนน อ่า คุณได้ศูนย์ อ้าว ผิดแล้ว คุณได้ศูนย์ กลับไปทำใหม่ กลับไปทำใหม่ ค่ะ ผิด กลับไปทำใหม่ ค่ะ ผิด กลับไปทำใหม่ค่ะ ผิด เมื่อกี้เราให้มันไปอยู่ที่เลขหนึ่งแล้วนี่ กลับไปทำใหม่ อ้อ ไม่ได้ เลขหนึ่งมันไม่รู้จัก <laughs> มันไม่รู้จัก เพราะมันรู้จักแต่แค่ข้อสอบชุดที่หนึ่ง โอเค ไม่เป็นไร ตรงนี้เราเปลี่ยนไปเลขหนึ่งก็ได้ อ่า ทีนี้อีกอย่าง สมมติว่าเราเปลี่ยนตรงนี้ใช่ไหม เราเปลี่ยนตรงนี้เป็นเลขหนึ่งปั๊บ มันก็จะเปลี่ยนตาม ทีนี้ตัวแปรทุกตัวในค่านี้มันจะเปลี่ยนตามหมดเลย เออ เนาะ ไม่ต้องตกใจ เราเปลี่ยนตรงนี้ปั๊บ ตัวแปรทุกอย่างมันจะเปลี่ยนหมดเลย เอาละทีนี้เราก็กดไป แล้วก็เราไปที่เลข เลขไหนเลขหนึ่งมีไหม มันมีข้อตอบชุดที่หนึ่ง เอาเราเขียนเลขหนึ่งอะไรกันได้ เอานี่ไงมาละหนึ่ง อืม อ่ะ เราลองดู ดูข้อนี้ อ่า โจนี้ไม่ได้ปิดแชทไปแล้ว โค้ดแชท อย่าโค้ดมันนะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวลองดูนี่ก่อน เอาละ เราจิ้ม กดสมมติตรงกดมั่วเราตรงติ๊กเกอร์ไป อ่า ปั๊บ เริ่มทำใหม่ก่อน ปึ๊บ อ่า ข้อตอบที่หนึ่งปึ้ง รอ อ่า นี่ไงขึ้นแล้ว ตามที่เราสั่งเลย คุณทำผิดใช่ไหม โชว์คะแนน แล้วก็กลับไปทำใหม่ข้อหนึ่งค่ะ แล้วก็มันจะขึ้นข้อหนึ่งใหม่เห็นไหม เออ จนกว่าเราจะตอบผิด อ่า ศูนย์คะแนน ก็คือข้อนี้มันได้ศูนย์ไง อืม มันได้ศูนย์ ถ้าเกิดสมมติว่าเราตอบสวย ใช่ไหม ปั๊บ เอ้า โชว์แล้วได้หนึ่งคะแนน โอเค ทีนี้ไปทำต่อข้อสอง ใช่ไหม ไก่มีกี่ขาสองขา ปั๊บ กด ห้า ตัวยีแล้วได้หนึ่งคะแนน เห็นไหมได้หนึ่งคะแนน มันก็จะบวกให้เรื่อยๆ จากที่เราบวกหนึ่งบวกหนึ่งเมื่อกี้เท่านั้นเองเนาะ ถ้าอยากลบเราก็ใส่เครื่องหมายลบข้างหลังไอ้ตัวนี้ ตัวนี้ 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 ไอ้ตัวนี้ต้องอยู่ใส่ใส่ไอ้นี้อ่าอันแรกจำไหมนะเซตบนหัวก็คือ ก็คือเอ่อต้องเซตให้มันเท่ากับศูนย์ก่อน แล้วก็พอใน choice เนี่ยเราก็จะเซตให้มันเป็นบวก พอเราใช้ใน choice เนี่ย เราก็จะเซตให้มันเป็นบวกละบวกหนึ่งเนาะ บวกหนึ่งบวกสองบวกสามถ้าเราอยากให้บวกสามเราก็ทำอีกตัวหนึ่งบวกสามอะไรเนี่ยเผื่อเขาได้คะแนนพิเศษแล้วก็ว่าไปเนาะเท่านั้นเองโอเคเก้านาทีจบ